ทุกคนเรามาใกล้จะถึงแล้วค่ะเรามาครึ่งทางแล้วใช่ไหมคะแม่ ครึ่งทางหรือยังคะ
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว นี่บรรยากาศคือแบบว่า เต็มใจมากเลยค่ะ เต็มใจมาเดินป่า ฝนก็ตกซิซิซิเลยค่ะ คือแบบว่าบรรยากาศคือถ้าสมมุติเราไม่คิดมองลงไปในหมู่บ้านใช่ไหมคะหมอกขึ้นเต็มสวยมาก นี่น้ำขังค่ะ พอเท้าก็เกลี่ยทางค่ะให้น้ำลงไปในร่องนะคะ อ้าวพี่มาลีพี่ยอยหายไปไหนเนี่ย โหอันนี้ก็สวย ดู ฝั่งนู้น ไหนคะน้ำตก อ๋อน้ำตกพ่อเท่าบอกน้ำตก ไม่ใช่แล้วพ่อเท่า น้ำตกใหญ่มาก ใกล้ถึงแล้ว ดีใจ
โอ้กับใครเขารู้จักสักคราว
ไม่ได้เดินป่านานแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือแบบว่าเปิดคลิปใน YouTube คือแบบว่าให้พี่ๆเข้าป่าด้วยกันไปเลยค่ะ เผื่อว่าจะหายคิดถึงกันนะคะ พี่ๆคนไหนที่แบบว่าดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อค่ะไม่กดไลค์กดแชร์คือแบบไม่ค่อยมีกำลังใจเลยอย่างเงี้ยทำแล้วเหนื่อยอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นความสุขนะ รอพี่ยอยกับพี่มารียังไม่มาอันนี้ถั่วแดงเหรอคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นไร่ถั่วแดง
ส่วนแดงโอ้ขึ้นจุดจะมากระจับถือ
ไปอีกประมาณสักกี่กิโลคะไม่ถึงโลละ
2 กิโลครึ่งกันแล้วก็ถือเชือก
โอ้โหเนี่ยบอกว่าแป๊บเดียวอ่ะ ไหนว่าแป๊บเดียวจะถึงแล้วตั้ง2 กิโลเลยเหรอ2 กิโลฮะ อีก2 กิโล พี่ยอยกับพี่นั้นยังไม่มาโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกนะคะทุกคน คนใส่กันธาตุแล้วค่ะ ใช่ไหม
ครับ
ให้แม่ใส่ก่อน
มาแส
นี่แหละค่ะเวลาไปป่าต้องพกอันนี้ไปด้วยนะคะธาตุจะได้ไม่กัด ถ้ามันกัดแล้วเราจะกัดมันคืน ใช่ไหม พี่มาเลยกลัวใช่ไหมคะ
กลัวมันอะไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวแม่ไม่กลัวหนูก็ไม่กลัวหนูจะไปต้มกินโอ้ไม่ใช่ นี่ทุกคนอันเนี้ยเขาบอกว่าสามารถกินได้นะ กลิ่นก็คือแบบจะเหมือน พัดตีนหมาค่ะรอยเท้าหมา
มี 300ว่ะเพราะว่า
ใช่ไหม
กิน
อะไรคะ
นี่
อะไรคะ
ยาหมูไฟ
ยาสมุนไพร
ยาหมูควาย ยาสมุนไพร
กินแล้วเป็นจังหือพ่อ
ถ้ากี่
อันนี้ยาหลวงไหม
วันยาแฮ ห้าไฟแฮยาก็กี่
ย่างไผ่แห้งๆให้กิน
มันใส่ในน้ำเนง
เจ้า
กินเลยสดๆเลย
กี่ที่ไหนก็
กินกับน้ำพริกอ๋อ
สาวเนื้อก็ไล่
อ๋อ
มักขู่เว้ย
อ๋ออ๋อ
โอ้อร่อยมาก ก็จืออาคุคูเนี่ยในอานาวัน
นี่อันนี้เป็นยานะคะมันจะขมๆใช่ไหมคะ
ครับ
ผมนิด
เอ๊ะ คุ้นๆนะ
ข้าวในหมอกินอันขม
แต่จำชื่อไม่ได้
อากี่เขาก็หวานอ่ะก็อย่างนี้
เนาะถ้า
นั้น
เหรอ
ขนาดเราไว้ไกลๆละ
ก็มันแต่จ้ากีเนี่ยก็หวานก้อยกีก้อยหวานก้อยหวานกว่าให้นั่นนี่
คนที่ลดความอ้วนนะ ไม่แต่กินข้าวหวานหรอ ปีหนาวะ
ไหน
โอ้
ไปปะคอ
อ๋อไปปางคอง
ปางคอเดี๋ยวนะ เราลืมถ่ายสามแยกนี่เดี๋ยวถ่ายสามแยกนี่ก่อน
อันนี้ไปปางคองนะคะถ้าจะไปน้ำตกคือต้องไปฝั่งนี้อันนี้ไปแค่ถึงน้ำตกแล้วก็กลับขึ้นมาใช่ไหมคะ
พี่ลีช่วยถือกล้องให้หน่อยค่ะ ใช่
ครับ
สามารถเดินไปได้อีกไหม
ฮะ
สามารถเดินไปน้ำตกแล้วสามารถเดินไปได้อีกไหมคะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
เดินรอบๆไอ้เพื่อนอนุชาไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้ปล่อยให้ฉันเดินตั้งนานน่ะเธอ
ให้เราเหนื่อย
ทำไมปล่อยให้เหนื่อยเพราะว่ามีรถคันเดียวใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าเฮ้อเดี๋ยวฉันมาทีหลังเดี๋ยวมีคนขี่หลังฉันมา ไปเลย
เอาเปรียบกัน เดี๋ยวให้อนุชาทำกับข้าวผ่าไม้ไผ่เอาผักกูดทำกับข้าวเลย
ได้เลยไปอนุชาไปเลยฉันเดินไป ฉันแข็งแรงมาก
เดี๋ยวไว้นี่แหละ
เอาเหรอโอเคโอเคดีดีจะได้เดินไปด้วยกัน ได้เลย อันไหนว่าไปบางมะพะ
เดี๋ยวค่อย
นี่ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ในยาสมุนไพรและอนุชา
ไม่รู้เดี๋ยวดูกันใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะเดี๋ยวดู
เทียบเหรอ ต้นไหน
เป็นต้นนี้
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
สมุนไพรช่วยในเรื่องอะไรเธอ
ต้องเทียบกันก่อนเนาะ
อ๋อ
เทียบใบมีภาพไว้ใช่ไหม
อืม
ยาสมุนไพร
ซื้อครับ
อ๋อเขาซื้อโอเคงั้นลองเทียบดู
อ๋อเขารับซื้อใช่ไหม
เผื่อจะได้ตังค์
อ๋อ มัน
ไม่ใช่อันนี้เป็นรูปหัวใจ
ไม่ใช่มันคนละอย่าง ใช่มันคนละอย่าง
มันช่วยอะไรอ่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาให้เราหาใช่ไหม
ใช่มันอันนี้อยู่มันรู้อยู่มันช่วย ถ้าเป็นเขาจะต้มกินนะซอยซอยแล้วก็ตากแล้วก็ต้มกินเพราะเป็นแผลพวกนี้มันจะหายเร็วอ่ะ
อ๋อ อ๋อทำให้มันแห้ง
เป็นแผลในกระเพาะอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ โอ้ ดีนะเนี่ย
เขา
สัญญาณ
แต่ว่าที่นี่นี่คือเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ไม่ใช่
มีบ้างไม่มีบ้างฝากบอก
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่
คล้ายๆกัน
ยายดีด้วยนะว่าโอเคมาก
คล้ายๆกัน
ฝากบอกลุงศักดิ์ด้วย
มัน
มันถ้าเป็นแผลสมมติว่าถ้าเป็นแผลข้างนอกอย่างนี้ก็ เอามาต้มกินนี่จะหายเร็ว
อืม จริงเหรอ
เป็นแผลในกระเพาะมันเนี่ย
แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยมีไหมในแบบในโทรศัพท์เธออะ
เขาบอกว่ามีอยู่นะแต่หายังหาไม่เจอ
อ๋อ
บอกว่าข้างล่างน่าถ้าจะมีอยู่
อืมเป็นสมุนไพรที่หายากใช่ไหม
หายาก
โอ้
อันนี้นี่ต้นหนึ่งนี่เขาขายเป็น600-700นะ
จริงเหรอหนึ่งต้นเนี่ยนะ
ต้นเดียวอ่ะ เขา
อืม
คนเพาะขายมีอยู่นะ
เหรอเออถ้าเธอเห็นเธอก็เอาไปเพาะขายดีจะได้บันหลังจะได้ไม่ต้องมาหา
ใช่
ในป่าอีกใช่ไหม
หาอยู่ตอนนี้ก็
อืม หาไม่เจอ <laughs> เหรอ
หาไม่เจอหลายวันแล้วมานั้นไป เมื่อวานนี้ไปทั้งวันเลยอะ
อ๋อ จริงเหรอ
เมื่อวานนี้ออกตั้งแต่8 โมง9 โมงประมาณนี้แหละ
อ๋อเนี่ยคล้ายๆแบบนี้ <laughs> อันนี้ต้นบอน <laughs> ไม่ใช่
อืมไม่ใช่มัน เหมือนคล้ายๆอย่างนี้แหละ
อ่า ธรรมชาติคือแบบว่าสวยมากเลยทุกคนเส้นทางแบบเดินป่านะ ดีมาก เมื่อกี้เดินขึ้นดอยอย่างเหนื่อยอ่ะ พอได้ยินเสียงน้ำตกนี่คืออย่างดีอ่ะใช่ไหมคะพี่ยอย ใช่ไหมอ่ะ
โอเคนะคะ
มีขึ้นโทรศัพท์เหรอ ไปเจอกันที่น้ำตกนะคะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าเขาบอกว่ามีธาตุแต่ว่ายังไม่เจอนะคะ เนี่ย ใส่ถุงเท้าแบบนี้ ตอนนี้ยังไม่เจอค่ะ เจอก็มาดิครับ <laughs> สจสุดหล่อ รถมาได้ค่ะ
เดี๋ยวเลย เราคุณจุบ้าเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สจอายุน้อยสุด
เพนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อสุดแล้วเนี่ย
<laughs> สจสุดหล่อ
ลำบากเลย
เออแต่ดีเฮ้ยเราซ้อนได้ไหม
ไป
ยืมรถมอไซค์ชาวบ้านมา
เฮ้ยให้ซ้อนได้ไหม
พี่ขับไหม ถ้าสองคนมันจะลำบากที่ขับไปคนเดียวเลย
<laughs>
เฮ้ย
ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรถเขาล้มอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยดังให้ข้างหลัง
เฮ้ยเราอยากถ่ายคลิปอ่ะ
ก็เอาสิ ก็เอาสิครับดูพี่ยอยพี่ยอยบอกอย่าขับ
เพราะว่า ผมก็เมื่อยแล้วครับ ไป คุณยายสักหน่อยที่ป้าเลย
มัดตุนอกแค่จิ๋วกูเองงาเพชรจ้าก็เด้ง
เอาต้องดันด้วยเหรอ
ไม่ต้องดันไปเลยฟิวไปเลยอุ้ยขาดถึงพอดีเลย
แต่งกันหนึ่งแต่งกันหนึ่งเบิ้ลๆเลยพี่
<laughs> ระวังนะระวังนะ โอ้ย โอ้ยนั่นไงนั่นไง <laughs> ไปแล้วพี่ยอย
นี่อ่ะ เนี่ย โอ้ปอกับกูจับ
โยเลยโยเลย
นี่ทุกคน
ข้าขอโทษที่ต่อแล้ว
ใกล้ละใกล้ถึงน้ำตกแม่กายแล้วค่ะถึงสลาหูที่นี่
มาก็คือตัวเองเลย เดี๋ยวให้กูแค่ในหน้ามากู
แสดงว่ามี
เนี่ยกูแบบนี้เนี่ยข้าขอโทษที่
น้ำตกเนี้ยมีมานานแล้วนะคะเพราะว่าเขามีห้องน้ำให้ด้วยเห็นไหม
ยาว เดี๋ยวข้านั่งจะเรามี
มีห้องน้ำทำด้วยปูนซีเมนต์
เดี๋ยวกูข้าขอ ข้าขอหน้าแบบที่เพื่อ
อันนี้คือชาวบ้านเพิ่งมาพัฒนาค่ะ
ข้าหน้ามาเจ้านะกูตีกัน
ดูหมูราคาตาดูหมู
ไม้กายน้ำตกไม้กายเราก็ชอบเรียกว่าแม่กาย
ตาละ มาขับที่หัวเดี๋ยว
เปลี่ยนชื่อให้เขาอ่ะนิสัยไม่ดีเนาะ
อ๋อเดี๋ยว กูย่อที่พังพระเจ้ากูย่อ
นี่มีป้ายด้วยนะ
แต่กู
แต่ไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะที่เนี่ย
ยังมาเกี่ยวอะไรเนี่ย กูเก่าเนี่ย
แล้วแบบระหว่างที่แพทเดินมาใช่ไหมคะทุกคน เส้นทางธรรมชาติคือสวยมาก เราสามารถเอารถมาถึงที่นี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ แล้วก็ถนนลื่น เราก็เลยไม่สามารถเอารถยนต์มาได้ แต่ว่าถ้าเราเดินมาก็อิสนิดนึง เหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ก็สนุกดี ไม่มีทากนะคะ ใครกลัวทากคือแบบว่าไม่มีเด้อ อุ้ยหมอกขึ้นเต็มเลย เห็นไหม เฮ้ยพื้นที่เนี่ย แสดงว่าน้ำตกเนี่ยมีมานานแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ใช่ไหมคะพี่
วัด
น้ำตกเนี่ยมีมานานแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เพราะว่าดูจากห้องน้ำแล้ว
ใช่มีมานานมาก เขาเคยบอกว่าน้ำตกที่เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตกในตำนานก็คือบางคนได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยมาถึง
เอาจริงเหรอ เออจริง
มี คำล่ำลือว่าที่นี่เรียกว่าน้ำตกในตำนานนะ มีแต่ชื่อแต่มีคนมาไม่ถึง
ไม่มาไม่ถึง
แม่ที่อยู่ที่เนี่ยทำสวนอยู่แถวนี้แกบอกว่าแกไม่เคยมาน้ำตกนี้นะ
จริงเหรอเออ
แกมาครั้งแรกพร้อมกับเรา
เออมือเด้อ
มุดะ นี่เห็นไหมมีป้ายสวยๆให้ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห น่าทึ่งคือแบบว่ามีน้ำตกอยู่ในป่าลึกแบบนี้แต่ว่าซึ่งใกล้ๆในหมู่บ้านเองนะแต่คนในหมู่บ้านยังไม่เคยมา <laughs> เพราะมาไม่ถึงน้ำตกในตำนานวันนี้แพทมาถึงแล้วเด้อ หมอกก็ขึ้นเต็มค่ะเมื่อเช้าฝนตกดูฝั่งนู้นก่อน
โอเค เดี๋ยวจะไม่มีสัญญาณแต่พี่เก๋ฝากบอกลุงศักดิ์บอกยายดีว่า
เห็นไหม ถ้าสมมติว่าทุกคนมาเที่ยวเนี่ย
โอเค ready ไม่เป็นอะไรเมื่อคืนที่นี่มีดาวฟ้าโปร่งเช้านี้ฝนตกเล็กน้อยแต่ก็มาได้
ที่นี่ก็จะถูกพัฒนามากขึ้น ต่อให้ ไม่ มีแบบว่าไม่มีลูกค้าหรือว่าไม่มีนักท่องเที่ยวที่นี่เขาก็ยังรักษาค่ะ
เล็กน้อยแต่เราถ่ายดาวได้ดาวเต็มฟ้า
นะชุมชนที่เนี่ย เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะเดินลงไปพ่อคะลงไปอีกสักกี่นาทีคะ
บอกยายดีด้วย เดี๋ยวจะลงไปละเดี๋ยวจะไม่มีสัญญาณละ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
20 นาทีลง
20 นาทีเจ้าลงไปข้างล่างโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกนะคะทุกคน
20 นาทีลงไป แค่นะ
ไปฮะเราเลย
อันนี้ทางที่เราจะไปน้ำตกไม้กายนะคะแล้วแพทจะบอกว่าที่ตรงนี้มีขึ้นโทรศัพท์ด้วยนะทุกคนถ้ามาแล้วแบบว่าอยากเซลฟี่ใช่ไหมก็สามารถแบบว่าลงได้เลยมีอินเทอร์เน็ตให้นะถ้าทุกคนมีอินเทอร์เน็ตเป็นของตัวเอง <laughs> นะ นี่ค่ะทางมันก็จะชันนะคะลงไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะถึง ถ้าขึ้นมาก็คือแบบว่าขึ้นดอยอย่างเดียวจ้า โอ้ หมอกเห็นไหมคะทุกคน
ใกล้ๆนี่นะ
ใกล้ๆนี่บ่ได้ลงไปสุดอันตินดอยปุ้น
ลงไป
แม่นก็เจ้า
มันเดินน้อยกว่าที่เราไปเที่ยวอันบอกว่าโจ ไปดอยปุยแล้วก็ลงมาทางนั้นอีก
<laughs>
อันนี้น้อยกว่านะ
อันนี้คือ
เออ
ขึ้นมาเหนื่อยก็พักได้จ้า
เป็นแบบที่ใช้
เราจะลงพี่ลงไปสุดข้างล่างเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเราจะลงไปข้างล่างนู่นเลยค่ะทุกคน เอาจ้า
ค่ะคนไป
แล้วก็ไปคั่วกินนะ
อุ้ยเราอยากมีอารมณ์อย่างนี้
ไม่ต้องคั่ว เอาเลยจ้า
เราอยากมีอารมณ์ทุบๆแล้วเคี้ยวกินแบบมันๆเหมือนเธอรู้สมบุกอะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบนี้นี่ ทุบให้หน่อยถือให้หน่อยค่ะ
ที่บ้านแพทก็มีเยอะ
พี่จะเอาอารมณ์โคลนโยน
เอาเลย
ผลไม้
ประมาณนี้
ผล
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อเอง
ไม้เลิศรสแสนอร่อย
ไปเลยค่ะไปทุบเลยค่ะ
ตัดหน้ากล้องใครมั่ง
เอาเลยค่ะไปทุบเลยค่ะให้คนไม่เคยทุบค่ะหนูนี่ทุบทีเขาแทงที
นี่คือเอามาทำอะไร
คีบออก
เนี่ย
คีบเอาอย่างก็ออกก่อน
ว้าย
นี่เห็นไหมห
แรงเหมือนกันน่ะ
นูบอกแล้วว่าหนูไม่จับมันแล้วนะเพราะว่ามันเจ็บมันจะถ้าเวลาหนูทุบทีมันก็จะแทงหนูทีระวังนิ้วนะคะคุณพี่ นี
ฮะ
่
กระเทาะอย่างนี้แล้วก็คือได้มาอย่างเงี้ยหลังจากนั้นอุ๊ย
ใช่แล้วค่ะ ดูคุณแม่ทุบ อย่างแรงมากโอ้โหได้เยอะเลยอ่ะไปคั่วกินอร่อยนะแม่
ว้าย คือเราจะกินสด
ระวังค่ะระวังนิ้วนะคะ นิ้วหาย
เราสามารถ
นี่
นี่
โอ้โหได้เยอะเลย
ผลไม้เลิศ แล้วก็แบบว่ามันจะรสชาติก็เหมือนเรากินถั่วลิสงแบบสดๆอ่ะ
เยอะ ลิตรละ30 บาท
ดูหน้าตา อร่อยมาก
<laughs> อร่อย
เอาไปคั่วดีกว่า
ใช่เอาไปคั่วค่ะ
เอาไปคั่วดีกว่าเป็นเกาลัดป่า
ได้เยอะเลยอ่ะ นี่ เม็ดเล็กๆเคยกินไหมคะก็ไปกัน
เดี๋ยว น้องเอามาให้งานนี่งานหนักเพิ่มนะ
<laughs>